ครับ
จะประมูลก็ยังไม่รู้จะประมูลได้เมื่อไหร่เก้าร้อยก็เลื่อนไป
อืม
คราวนี้จะถึงจุดวันนี้เหมือนพันแปดวันนี้นะครับพอประมูลได้พันแปดกลับมาก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่ได้กลับมาแล้วจะไปเช่าอุปกรณ์ไหม
ครับ อืม
สมมติถ้าเกิดทาง CAT เองประมูลแล้ว CAT ได้ CAT อาจจะให้บริการต่อผู้อุปกรณ์เป็นของเขาอยู่แล้ว
อืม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 
ง่ายนิดเดียว แต่ถ้าเขาประมูลไม่ได้ล่ะไอ้อุปกรณ์พวกนั้นมันเป็นเศษเหล็กเลยนะ
อ่า ครับใช่
เพราะว่ามันไม่มีมูลค่ามัน operate ไม่ได้ไม่มีความถี่ทำไง
ครับ อืมครับ
ผมมีความถี่แต่ผมไม่มีอุปกรณ์ผมทำไง
อ่า
ก็ต้องมานั่งคุยกัน
ครับ
ถ้าคุยกันลงตัวไปได้มันก็โอเคทางธุรกิจ
อืม
แล้วไม่ลงตัวผมก็ลงทุนเพราะยังไงผมก็ต้องลงทุนอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือทางออกอันหนึ่งที่เห็นอยู่เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่บางครั้งเราต้องทำเพราะว่ากฎเกณฑ์อะไรบางอย่างมันบังคับให้เราไม่สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถทำได้อีกเยอะมากถ้ามันไม่ได้อยู่กฎเกณฑ์พวกนี้ล้อมกรอบหรือครอบไปอยู่
อืม ครับครับ อืม
ค่ะทีนี้เราเออลองมาฟังทาง CAT บ้างนะคะว่าโครงสร้างพื้นฐานของ CAT เนี่ยมีมีเพียงพอไหมคะมีการแชร์ให้กับใครบ้างหรือเปล่าค่ะ
ประมูลได้แล้วจะให้เขาใช้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออพอดีเห็นคำถามนะฮะบอกว่า infrastructure ในประเทศ จริงๆผมผมอยากให้เรามองมุมกว้างไปกว่านั้น จริงๆการที่เรามี โทรศัพท์มือถือหรือเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย คอนเทนต์ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากต่างประเทศเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย infrastructure ที่จะต้องรองรับการให้บริการ Data เนี่ยไม่เฉพาะในประเทศอย่างเดียว เราต้องไปถึงต่างประเทศด้วย นะครับ ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอย่าง อย่างอย่างอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ย เราดึงข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆที่ที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านตอนนี้เนี่ย ใช้งานอยู่เนี่ย บางอันเนี่ยมาจากมาจากอเมริกา บางอันตอนนี้ที่นิยมมากเลยคือเกาหลี แล้วก็จีน นะฮะญี่ปุ่น หรือคนที่จะมาแซงหน้าอันใหม่คืออินเดีย
อ่ะ
นะครับ
อินเดียเหรอฮะ
อินเดีย นะฮะอินเดียเองเนี่ยทำไมเพราะว่าเพราะว่ามันมีหลายๆหลายๆ
ว้าว
content provider เนี่ยตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่อินเดีย นะครับหรือว่าแม้กระทั่งคอนเทนต์ของอินเดียเองเนี่ยคือบางทีเราไม่รู้ไงบางทีมันเป็นเกมบางทีมันคืออะไรพวกนี้เนี่ยเพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะในประเทศอย่างเดียวที่เราจะต้องมี infrastructure รองรับ ต่างประเทศด้วย นะครับในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย capacity ที่วิ่งกันเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย มันมากขึ้นเป็นพันๆเท่า นะฮะต้องบอกจริงๆเลยเป็นพันๆเท่าคือคือคือไม่ไม่อยากใช้ศัพท์แสงทางด้านวิศวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะยิ่งงงกันไปใหญ่นะครับมันเพิ่มขึ้นเป็นพันเท่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องต้องบอกจริงๆว่าโอเปอเรเตอร์ปัจจุบันเนี่ยทุกคนมองว่า infrastructure ของต่างประเทศเนี่ย ไม่ได้มีไม่ได้เป็นต้นทุนหลัก อยากใช้คำว่าไม่ได้เป็นต้นทุนหลักเพราะว่ามูลค่าหรือว่าหรือว่า มูลค่าของตัว infrastructure นี้เองเนี่ยมันมันมัน ถ้ามาหารต่อหน่วยแล้วเนี่ยมันมันน้อย นะครับไม่ไม่ไม่เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยจึงจึงอยากเรียนว่าการพัฒนาเนี่ยต้องเป็นไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย คราวนี้ แคท เองเนี่ยต้องต้องเรียนว่า จุดแข็งของของของ แคท เนี่ยก็คืออยู่ที่โครงข่ายระหว่างประเทศนะครับอันนี้เป็นอะไรซึ่งเราเราได้ได้รับมาตั้งแต่ตั้งแต่ยุคแต่ไหนแต่ไรนะครับจะเห็นได้ว่า ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย เวลาถ่ายทอดฟุตบอลโลก โอลิมปิกหรือเอเชียนเกมอะไรก็ตามเนี่ยท้ายสุดเนี่ย พิธีกรจะต้องบอกว่าขอขอบคุณสมัยก่อนก็คือการสื่อสารแห่งประเทศไทย
ใช่
ปัจจุบันก็คือก็คือกสทโทรคมนาคม
ครับ
หรือหรือ แคท Telecom ก็แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับเราให้บริการระหว่างประเทศเนี่ยตั้งแต่เป็นดาวเทียมนะฮะคราวนี้ผันจากยุคดาวเทียมเนี่ยมาคือระบบเคเบิลใต้น้ำ นะครับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าโครงข่ายหลักระหว่างประเทศคือเคเบิลใต้น้ำนะฮะไม่ใช่ดาวเทียม เพราะว่าดาวเทียมเนี่ยมี capacity ไม่เพียงพอที่จะรองรับ การสื่อสารที่มี bandwidth เยอะๆได้อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นเป็นจุดสำคัญแล้วก็ ในในส่วนของโครงข่ายระหว่างประเทศเนี่ยกสทก็จะมีการลงทุน ต่อเนื่องนะครับเรามีการ monitor capacity ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็แล้วก็มีการขยายโครงข่ายอย่างต่อเนื่อง นะครับอันนี้เราก็จะมีระบบเคเบิลใต้น้ำซึ่งต้องต้องบอกจริงๆว่าครบถ้วนแล้วก็มีมีเยอะกว่าโอเปอเรเตอร์รายอื่น นะฮะ อันนี้คือส่วนของต่างประเทศ ในส่วนของในประเทศเองเนี่ยผมผมมองมิติอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย มันมันเป็นอะไรซึ่งไม่น่าจะมีข้อจำกัดนะฮะเพราะว่าตัวเทคโนโลยีเองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมบอกสามขาอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ถ้ามีแอปพลิเคชันมี device สิ่งที่ตามมาก็คือเทคโนโลยีโทรคมนาคม นะครับผมมองว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยปัจจุบันการเพิ่ม bandwidth นะครับการเพิ่ม bandwidth หรือว่าการเพิ่มความจุของระบบ โทรคมนาคมเพื่อรองรับนะครับอย่างที่ตะกี้ทางทางทางกสทชบอกถึงสี่ร้อยเมกอะไรเนี่ยนั่นคือ bandwidth ของของของเอ่อความถี่ที่เราจะต้องมารองรับการให้บริการตรงนี้ผมมองไม่มีปัญหาแต่ผมกลับมองว่าปัญหา เอ่อเราอาจจะเห็นตรงกันคือเรื่องของ physical นะ physical นี่หมายถึงว่าการเดินสายโทรคมนาคมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินสายที่จะต้องพาดสายพาดสายผ่านเสา เสาไฟฟ้า นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ นะครับอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราเห็นเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งเนี่ยมีสายพาดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยทางการไฟฟ้าเองไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคก็กระโดดลงมา เหมือนกับจะทำตัวเป็นเป็นเป็น telecom operator ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะก็คือมีการวางเคเบิลแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้โอเปอเรเตอร์ทุกโอเปอเรเตอร์เนี่ยไปใช้ ระบบโครงข่าย แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ทั้งทั้งทั้งการไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยก็พยายามสร้าง barrier เพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมเนี่ย
อืม
สามารถพาดสายได้
อ้าว
อย่างสะดวก
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว
บอกคสบอก
เพราะว่าถ้าไม่นั้นของของเขาก็ขายไม่ออก
บอกคสชยังฮะ
อันนี้กทชกสทชน่าจะรู้สภาพัฒน์เองก็รู้ <laughs> นะครับเพราะนั้นผมกำลังมองว่าเรื่องของ physical เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องซึ่ง เป็นเป็นเป็นกำแพงอันหนึ่งในการในการที่จะ ทำให้การขยายโครงข่ายเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะฮะเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องอาศัย right of way นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝัง สาย เคเบิลลงใต้ดินหรือแม้กระทั่งการพาดเสาเราก็ถือว่าเป็น right of way ด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งแล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเรื่องของการใช้ทรัพยากรร่วม
ครับอืม
นะฮะของกสทช ซึ่งซึ่งก็ก็มองว่าจริงๆตรงนี้เนี่ย ถ้าถ้ามองในแง่ดีนะฮะก็คือก็คือเรื่องของการประหยัด เรื่องของการลงทุนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของ physical ก็คือการลากสายต่างๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีโอเปอเรเตอร์ทุกโอเปอเรเตอร์ไปลากสายทำให้เกิดเกิด load กับกับกับเสาหรือว่าเกิด load กับท่อร้อยสายใต้ดินนะครับแต่แต่ผมต้องขอย้ำว่าจริงๆตรงนี้มันต้องมันต้องมีระบบ แล้วมันต้องมีกฎเกณฑ์ที่เอื้อประโยชน์ให้กับทั้งผู้ลงทุนด้วย นะฮะอย่างที่บอกว่าจริงๆเนี่ย เรื่องของการลงทุนของ infrastructure เนี่ยเป็นการลงทุนที่สูงมากเพราะนั้นใครที่จะไปลงทุนเนี่ย sunk cost จะเยอะมาก นะครับส่วนใครที่จะมา plug in เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่จะได้เปรียบคือรวดเร็วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการกำหนดราคา จะต้องเป็นจะต้องน่าสนใจสำหรับผู้ที่จะเป็นคนลงทุนด้านโครงข่ายอันนี้จริงๆตรงนี้เนี่ยต้องเราต้องศึกษานะฮะจากหลายๆประเทศ เพราะหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยเหมือนกันคือท้ายสุดแล้วหาคนลงทุนไม่ได้ เพราะทุกคนมองว่าถ้ากฎระเบียบเนี่ยไม่เอื้อประโยชน์กับเขาเนี่ยเขาขอ plug in ดีกว่า เขารอให้คนอื่นลงทุนแล้วตัวเองเนี่ยไป plug in ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องฝากเอาไว้ว่าต้องมีถ้าเกิดจะมีการใช้โครงข่ายร่วมเนี่ยก็ต้องก็ต้องดูเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดราคาก็ตาม คราวนี้ถ้ามองในแง่โครงข่ายร่วมจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ย แคท เองก็ก็เป็นผู้ให้บริการโครงข่ายร่วมอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็คือที่เราเป็น เอ็ม วี เอ็น โอ นะฮะเอ็ม
อืมอืม
วี เอ็นโอ ก็คือคือเราเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายกับผู้ให้บริการ mobile นะครับไม่ทราบทุกคนในที่นี้รู้หรือเปล่าว่า True Move H ก็คืออยู่บนโครงข่ายของของ แคท นะครับ
อืม
เพราะนั้นก็อยู่ใน Infrastructure ของของ แคท True Move H ก็จะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของของของเอ่อ Mobile Network ของของกสทเองนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็กำลังเจรจาร่วมกับหลายๆเรียกว่าอะไรนะ entrant ก็คือคนที่จะเข้ามาให้ประกอบการเป็นผู้ให้ประกอบการรายอื่นๆใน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 ธุรกิจมือถือนะครับแล้วผมเข้าใจว่าเดี๋ยวทุกท่านเนี่ยคงอีกสักอนาคตอันใกล้เนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามีเอ๊ะมีโอเปอเรเตอร์หลายๆรายซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะมองว่าไม่ไม่คาดฝันนะฮะว่าทำไมเขากระโดดลงมาเป็น mobile operator ด้วยนะครับอันนี้ก็ก็อาจจะตอบโจทย์ตรงนี้ว่าการที่เรามีโครงข่ายร่วมหรือเราให้บริการโครงข่ายร่วมเนี่ยก็จะทำให้มีผู้ให้บริการหลายๆรายเนี่ยเข้ามาให้บริการได้ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ผมขอขอฝากไว้ตรงนี้ครับ
ค่ะก็ฟังดูแล้วเนี่ยทาง แคท ก็มีการแชร์โครงข่ายนะคะอย่างน้อยก็มี True Move H มาใช้งานนะคะในส่วนของ ที โอ ที นะคะเอ่อ Infrastructure มีมากน้อยแค่ไหนคะแล้วถ้า Advance ไม่พอนี่มาขอเช่าใช้ได้ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
เอ่อผมอยากให้มองอย่างนี้นะครับ พูดถึง Infrastructure เนี่ยเอาเฉพาะทางด้าน mobile นะครับนะฮะส่วนแรกนี่คือคลื่น ซึ่งทางกสทช ก็พูดแล้วว่าคลื่นมันไม่พอนะครับจากคลื่นเนี่ยเวลาเราใช้โทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น mobile หรือว่าเป็น iPad อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันต้องเข้าไปที่เสาก็คือ tower นะครับจาก tower นะครับก็ถือว่าเป็น Infrastructure อันหนึ่งนะครับจาก tower เสร็จแล้วเนี่ยทุก tower เนี่ยมันจะต้องมี network ที่เชื่อมต่อถึงกันนะครับซึ่งก็เป็น fiber optic นะครับแล้วก็เข้าไปเชื่อมกับชุมสาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงข่ายไฟเบอร์ซึ่งอยู่ภายในประเทศ แล้วก็แน่นอนเนี่ยการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเชื่อมต่อระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่จะเข้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเข้าไปที่อเมริกาเนี่ยเป็นหลัก ที่เหลือก็จะไปตามยุโรปตามญี่ปุ่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะมีโครงข่ายที่เป็นสำหรับ international หรือว่าโครงข่ายระหว่างประเทศ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของ submarine cable หรือว่าเคเบิลใต้น้ำนะครับซึ่งคุณสมยศก็พูดไปแล้วนะครับทีนี้เราต้องมาดูทีละส่วน นะครับในส่วนของคลื่นความถี่ไม่พอนะครับอันนี้หน้าที่คลื่นความถี่เนี่ยคือกสทชผู้เดียวเท่านั้นเองใครแตะไม่ได้นะครับส่วนในเรื่องของ tower เนี่ยนะครับถ้ามองในเรื่องถามว่าพอไม่พอ ลองดูอย่างนี้ครับเอ่ออย่างที่ท่านวิเชียรพูดถึงในเรื่องของ เอ่อเสาทั้งหมดที่มียกให้ทรัพย์สินเพราะว่าเนื่องจาก เอ ไอ เอส เนี่ยรับสัมปทานจาก ที โอ ที เนี่ย
ครับ
จะมีอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ต้น
ครับ
นะครับซึ่ง เอ ไอ เอส ก็จะสร้างในส่วนของ สามจี นะครับที่นั่นเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเจ็ดพัน
ครับ
ก็เสียซะว่าเอาเอาตัวเลขว่ามี
อืม
สองหมื่นต้น
สองหมื่นต้นครับ
นะครับ ผมเดาว่า True นะครับคงน่าจะเอาเอาเอาตัวเลขคร่าวๆว่าสมมติมี
ครับ
หมื่นห้าพัน ต้น
โอเค
ดี แท็ก มี หมื่นห้าพัน ต้น
ครับ
ที โอ ที นี่ยังมีอีก หกเจ็ดพัน ต้น
อู้
ที่เป็นของ ที โอ ที เอง
อืม
ลองนับดูสิครับเท่าไหร่ละ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะนะครับ หกหมื่น เจ็ดหมื่น
ถ้าไม่มาใช้ร่วมกันก็สิ้นเรื่อง
ก็ก็ใช่ครับตรงนี้ฮะคือคือคือจะเจอปัญหาครับว่าถามว่าอย่างสมมุติว่า
ครับ
เอ่อ เอ่อ True จะมาเช่า เอ ไอ เอส หรือเปล่า เอ ไอ เอส จะไปเช่า
อืม
True หรือเปล่า
มันศักดิ์ศรีเหรอฮะ
เอ่อมันก็อาจจะเรื่องของการค้าผมไม่รู้เลยที่ต้องให้ท่าน เอ่อทางทางท่านท่านวิเชียรตอบนะฮะก็บางทีมันตัวสำคัญคือเรื่องของ
ครับ
เอส แอล เอ หรือว่าคุณภาพ
อ่าโอเค
เพราะบางทีมันก็กลัว
เมื่อกี้ท่านก็ตอบแล้วแหละว่าบางทีเราควบคุมเขาไม่ได้
ใช่ครับมันก็กลัวว่าเอ๊ะเป็นคู่แข่งกันหรือเปล่านี่ยอมไหม
อืม
ถูกไหมฮะแต่ถ้าถามผมมองคร่าวๆเนี่ยโอเคเอ่อจริงๆเนี่ยมันก็เสียซะว่ามีอยู่ หกหมื่นเจ็ดพัน ต้นหกหมื่น
ครับ
หรือว่า เจ็ดหมื่น ต้นถามว่าพอไหมถ้ามองแล้วเนี่ยผมว่ามันพอถ้าแชร์กันใช้
อืม ครับ ครับ